ทุกวันนี้ไลฟ์สไตล์ของคนเรามีหลากหลายค่ะ แต่จะดีกว่าไหมหากเราสามารถเชื่อมทุกไลฟ์สไตล์เข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทำงาน ดูหนัง พรีเซนต์ หรือว่าจดโน้ตบันทึกได้ด้วยโน้ตบุ๊กเครื่องเดียวค่ะ นี่ก็คือ Lenovo IdeaPad Flex ไฟว์ ไอ ค่ะ เพิ่มสไตล์อย่างมีไลฟ์สไตล์กับโน้ตบุ๊กพับได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้ เดี๋ยวเอิญพาไปแบไต๋กันค่ะ เริ่มกันที่ขนาดตัวเครื่องของ Lenovo IdeaPad Flex ไฟว์ ไอ นะคะ เขามีให้เลือกด้วยกัน สอง ขนาดค่ะ คือขนาดหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว แล้วก็ขนาด สิบหก นิ้วนะคะ ที่อยู่กับเอิญตรงนี้คือรุ่น สิบสี่ นิ้วค่ะ ถือว่าขนาดค่อนข้างพอดีเลย แล้วทีนี้นะคะ ตามสเปคของ Lenovo IdeaPad Flex ไฟว์ ไอ เนี่ย เขาบอกว่ามีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมค่ะ เดี๋ยวเอิญลองชั่งให้ดูว่ามีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมจริงหรือเปล่า นี่ ปึ๊บ ชั่งแล้วนะคะ น้ำหนักที่เราชั่งได้จริงอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสามเจ็ด กิโลกรัมค่ะ ทีนี้เราลองชั่งรวมกับอะแดปเตอร์ แล้วก็ปากกาที่เขาให้มานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ดสาม กิโลกรัมค่ะ ส่วนที่หนาที่สุดของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเอิญลองวัดให้ดูค่ะว่าหนาอยู่ที่เท่าไหร่ นี่เครื่องวัดมาแล้วปึ๊บ นี่ ความหนาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตรค่ะในส่วนของคีย์บอร์ดนะคะ ค่อนข้างพิมพ์ง่ายค่ะ ปุ่มนุ่มแบบนี้เลย ใครที่ชินกับแป้นพิมพ์แบบ full size นะคะ น่าจะใช้งานได้ดีเลยค่ะ แล้วก็แสงของคีย์บอร์ดนะคะ สามารถปรับได้ สอง ระดับค่ะ กดไปที่ปุ่มฟังก์ชันพร้อมกับ Space Bar ตรงนี้ปึ๊บ หนึ่งทีคือปิดนะคะ นี่อีกหนึ่งทีคือเปิดเลเวลหนึ่งค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งครั้งก็คือเปิดเลเวลสองค่ะ ด้านข้างนะคะ ให้ลำโพงทั้งซ้ายและขวามาเป็นลำโพง Dolby Audio ค่ะ ให้เสียงที่ชัดๆ แน่นๆเลย และในส่วนของ ทัชแพด นะคะ มีขนาดที่กำลังพอดีค่ะ สัมผัสไว มีความหนืดอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ด้านขวาถัดมาค่ะ เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือช่วยในเรื่องความปลอดภัยด้วยค่ะ พอร์ตรอบตัวเครื่องนะคะ ให้อะไรกันมาบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ฝั่งซ้ายก่อนค่ะ ช่องแรกนะคะ คือช่องสำหรับชาร์จไฟค่ะ ดี ซี หกสิบห้า วัตต์นะคะ ถัดมาค่ะ คือช่องสำหรับ เอช ดี เอ็ม ไอ เอาไว้ต่อจอค่ะ แล้วก็ถัดมานี้นะคะ คือช่อง Thunderbolt สี่ ในรูปแบบ ยู เอส บี ซี หนึ่ง ช่อง และช่องสุดท้ายนะคะ คือช่องสำหรับเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิล หนึ่ง ช่องค่ะ ส่วนฝั่งขวานะคะจะมีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี เอ มาให้ สอง ช่อง ช่องเสียบ เอส ดี card หนึ่ง ช่องค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดเครื่องค่ะ เราสามารถเปิดปิดเครื่องได้ไม่ว่าตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ในโหมดไหนก็ตามค่ะ ส่วนเรื่องรูปแบบการใช้งาน Lenovo IdeaPad Flex ไฟว์ ไอ นะคะ เขาสามารถพับได้ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ให้คุณเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Laptop Mode หรือว่าการเปิดหน้าจอในรูปแบบโน้ตบุ๊กแล้วใช้นั่งพิมพ์งานทั่วไปค่ะ ต่อมานะคะเป็น Stand Mode ค่ะ เพื่อรับชมความบันเทิงต่างๆ โดยไม่ต้องมีคีย์บอร์ดมาบังให้กวนใจอะไรเลย โดยในโหมดนี้นะคะเขาก็จะตัดการใช้งานคีย์บอร์ดให้อัตโนมัติเลยค่ะ ถัดมานะคะเรายังสามารถพับในรูปแบบ Tent Mode แบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ เพื่อใช้สำหรับ present งาน หรือว่าใช้งานขีดขีดเขียนเขียนได้นะคะ เพราะว่าถนัดมือด้วยปากกาที่เขาแถมมาให้ในกล่อง อีกทั้งยังมี Tablet Mode นะคะสำหรับใครที่ต้องการจะจดโน้ตค่ะ หรือว่า present งานที่ถือเครื่องมือไปไหนมาไหนก็สะดวกดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขามีน้ำหนักเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมค่ะ ถือจับได้สะดวกดีค่ะ แต่ว่าถือนานๆเนี่ยก็แอบเมื่อยเหมือนกันนะคะ ตัวบานพับของเขานะคะมีความทนทานค่ะ เพราะว่าผ่านการทดสอบมาแล้วมากกว่า สองหมื่นห้าพัน ครั้ง พับได้อย่างมั่นใจแน่นอนค่ะ พูดถึงภายนอกกันไปแล้วมาเจาะที่สเปคภายในกันบ้างค่ะ Lenovo IdeaPad Flex ไฟว์ ไอ เนี่ยเขามาพร้อมจอแสดงผลความคมชัดสูงสุด สองจุดสอง เค ที่แสดงสีสันสมจริงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหมาะกับคนที่ต้องการดูภาพสีจริง ให้ความสว่าง สามร้อย นิตส์ค่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบคุณภาพกล้องเว็บแคมกันบ้างดีกว่าค่ะ ตอนนี้อันกด Record เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่คือภาพและเสียงจากกล้องเว็บแคมของ Lenovo IdeaPad Flex ไฟว์ ไอ ค่ะ ความละเอียดของเขาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี ค่ะ แล้วก็มีไมค์แถมมาให้ในตัวเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เขายังให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยอีกด้วย เพราะว่ามีม่านปิดแบบแมนนวลอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการจะใช้งานก็สามารถเลื่อนมาทางด้านซ้ายปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราต้องการจะใช้งานนะคะ ในการประชุมออนไลน์อยากให้ทุกคนเห็นหน้าเนี่ย ก็สามารถเลื่อนมาทางด้านขวาเปิดแบบนี้ได้เลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะคุณภาพกล้องและเสียงของกล้องเว็บแคมตัวนี้เนี่ยชอบหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้นะคะ
มาดูด้านประสิทธิภาพของตัวเครื่องกันบ้างค่ะ Lenovo IdeaPad Flex ไฟว์ ไอ เนี่ยใช้ ซี พี ยู Processor Intel Core ไอ ห้า หนึ่ง สอง สาม ห้า ยู Gen สิบสอง ซี พี ยู ระดับกลางที่มาพร้อม จี พี ยู เป็น Intel Iris เอ็กซ์ อี Max ให้ประสิทธิภาพที่ดีนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้งานหนักๆ ใช้พิมพ์งานเล่นโซเชียล ตัดต่อแต่งรูปบ้างก็ใช้งานได้สบายเลยค่ะ สำหรับรุ่นที่เอิญกำลังรีวิวอยู่นี้นะคะ มีหน่วยความจำอยู่ที่ แปด กิกะไบต์ค่ะ แต่ว่าสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง สิบหก กิกะไบต์ และความจุ เอส เอส ดี ของเขานะคะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่ต้องการเนื้อที่ที่มากขึ้น สามารถเพิ่มความจุสูงสุดได้ถึง หนึ่ง เทราไบต์เลยค่ะ ภายในตัวเครื่องเนี่ยใช้ระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด Home แท้ให้มาติดเครื่องเลยค่ะ หมดกังวลในเรื่องการใช้งานนะคะ เพราะว่าเราสามารถอัปเดตได้เรื่อยๆ พร้อมกับโปรแกรมสำหรับการทำงานอย่าง Microsoft Office ครบทั้ง Word Excel แล้วก็ PowerPoint ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเติมให้เสียเวลาค่ะ และแน่นอนมาพร้อมกับ Lenovo Vantage นะคะ ที่รวมข้อมูลเกี่ยวกับตัวเครื่อง การประมวลผล รวมถึงการแจ้งเตือนอัปเดตซอฟต์แวร์ในที่เดียว เรียกได้ว่าเป็นของประจำเครื่อง Lenovo เลยค่ะ แม้ Lenovo IdeaPad Flex ไฟว์ ไอ เนี่ยจะเป็นโน้ตบุ๊กที่เน้นการใช้งานและไลฟ์สไตล์เป็นหลัก แต่เราก็มีการทดสอบกราฟิกและ ซี พี ยู มาให้ดูด้วยค่ะ ด้วยผลคะแนน ซี พี ยู จาก Geekbench ห้า ให้คะแนน Single Core อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด คะแนน และ Multi Core หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนน ถือว่ารุ่น U ปีนี้ทำได้ดีกว่ารุ่น G หรือว่ารุ่นประหยัดพลังงานในเจนที่แล้วนั่นเองค่ะ ส่วนการทดสอบกราฟิกผ่าน ทรี ดี Mark ชุด Time Spy ได้คะแนน หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ คะแนน ถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานของโน้ตบุ๊กเน้นทำงานค่ะ และความเร็วของ เอส เอส ดี ที่ทดสอบด้วย Crystal Disk Mark แปด ได้การอ่านอยู่ที่ สามพันสองร้อยสามสิบเก้า เมกะไบต์ per second และการเขียน สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เมกะไบต์ per second เลยค่ะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับเร็วเลยสำหรับโน้ตบุ๊กสายทำงานค่ะ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยเขาให้มา ห้าสิบสองจุดห้า วัตต์อาวค่ะ แบตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานต่อเนื่องได้นานประมาณ สี่ ชั่วโมง สี่สิบ นาทีสำหรับคนที่พิมพ์งาน ค้นข้อมูล เล่นโซเชียลบ้าง แต่ Lenovo IdeaPad Flex ไฟว์ ไอ เนี่ยมีโหมด Rapid Charge Boost หรือโหมดชาร์จไวที่ชาร์จแบตเตอรี่เพียง สิบห้า นาที ก็สามารถใช้งานได้นาน สอง ชั่วโมงเลยทีเดียว ข้อสังเกตจากกองบรรณาธิการแบไต๋หลังจากนำไปใช้งานจริงมาสักระยะนะคะ พบว่าข้อหนึ่งเลยค่ะ ตัวลำโพงที่ด้านข้างคีย์บอร์ดตรงนี้นะคะ ซ้ายและขวาเนี่ยให้มาเสียงดังฟังชัดและกระหึ่มดีค่ะ แต่ว่าถ้าเวลาที่เราต้องการจะดูหนังหรือว่าดูซีรีส์ในโหมดเต็นท์แบบนี้นะคะลำโพงก็จะไปอยู่ด้านหลังค่ะ หรือว่าถ้าเราต้องการจะดูในโหมด stand แบบนี้ลำโพงก็จะไปอยู่ด้านล่างค่ะทำให้ความกระหึ่มของเสียงเนี่ยลดลงไปเยอะเลย และข้อสองค่ะ แบตเตอรี่สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ไม่ทั้งวันค่ะ แต่เราก็สามารถใช้งานได้นะคะ โดยการใช้หัวชาร์จ ยู เอส บี ซี แบบเดียวกับที่ชาร์จสมาร์ทโฟน หรือว่าแท็บเล็ตมาชาร์จได้ ซึ่งควรมีกำลังอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ขึ้นไปค่ะ หากใครไม่มีก็จำเป็นจะต้องพกอะแดปเตอร์ไปด้วยอยู่ดีค่ะ และรีวิวที่ดีก็ต้องมีราคาค่ะ Lenovo IdeaPad Flex ไฟว์ ไอ นะคะ เครื่องนี้ที่เอิญรีวิวมีราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ รับประกันตัวเครื่องนาน สอง ปีด้วย อยากมีโน้ตบุ๊กพับได้ใช้งานได้หลากหลายในเครื่องเดียว ต้อง Lenovo IdeaPad Flex ไฟว์ ไอ